สวัสดีครับ สมชายแร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ ยาฮอร์โมน ฉีดแตงโมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่แปดธันวา สองห้าหกหกนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำฮอร์โมน แต่ละตัว และยากำจัดแมลงมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำฮอร์โมน อันใหม่ล่าสุดนะครับที่เราไม่ได้นำแนะนำเพื่อนเพื่อนนะครับฮอร์โมนเป็นเขาเรียกว่าเป็นธาตุธาตุอาหาร นะครับตัวนี้ธาตุอาหารนะครับ เป็น ดูอ่านดูเลยนะครับ โฟแม็กสังกะสี นะครับ ป้องกัน อาการใบแก้วใบลาย นะครับ ฉีดได้กับพืชทุกชนิดนะครับ อันนี้ ฮอร์โมนตัวนี้นะครับ ยาก็อันนี้ก็สำคัญนะครับ สำคัญเหมือนกัน อันนี้เวลาอากาศหนาวเย็นหรืออากาศแปรปรวนนะครับสำสำหรับสังกะสีตัวนี้นะครับ ธาตุสารอาหารสังกะสีตัวนี้นะครับ ถ้าอากาศหนาวหรือเย็นนี้ จะขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเขาเรียกว่าสังกะสีหรือบางคนเขาก็เรียกว่าซิงค์นะครับ ตัวนี้นะครับให้ฉีด เช้า หรือเย็นก็ได้นะครับเช้าหรือเย็นก็ได้สำหรับสังกะสีนะครับ มันจะช่วย ทำให้แตง หาอาหารได้ดีขึ้นนะครับอย่างเช่น ต้นแตงไม่เดิน ยอดหดนะครับช่วงอากาศหนาวจัดนะครับหรืออากาศแปรปรวนนะครับต้นแตงไม่ค่อยอยากจะเดินนะครับนี่ก็ สังกะสีตัวนี้นะครับที่ ต้องใช้เลยนะครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้นะครับ แต่ แต่ถ้าเราไม่ใช้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่ใช้ก็ได้แต่ถ้าอากาศหนาวเย็นยังไงก็ต้องใช้นะครับอากาศหนาวเย็นจัดเนี่ยนะครับอากาศแปรปรวนนะครับต้องใช้แต่เราใช้เลยก็ได้นะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับตัวนี้ป้องกันไว้เผื่อ อากาศแปรปรวนแตงโมของเราปรับสภาพไม่ทันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ บางอย่างไม่จำเป็นใช้ก็ไม่ต้องใช้นะครับนี่สำหรับก็อีกยาหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ ฟรีวาทอนอะไรอ่านดูนะครับ อันนี้ไว้กำจัดหนอน หนอนนะครับหนอนได้ตรงเลยนะครับนี่ เราจะฉีดเฉพาะ หนอนจับใบหรือลงเท่านั้นนะครับ เฉพาะหนอนที่ลงต้นแตงของเราเท่านั้นนะครับ หรือเอาไว้ฉีดช่วงระยะแตงกำลังจับลูกนะครับช่วงระยะแตงที่เราเอาลูกจริงๆนะครับ เอาลูกจริงเลย พอเราเก็บลูกออกปุ๊บแล้วก็ฉีดยากำจัดหนอนทันทีเพราะว่าไม่ให้แตงเข้ามาเลีย แตงลูกอ่อนของเรามากัดแตงอ่อนของเรานะครับตัวนี้สำหรับไอ้ ฟรีฟรีวาทอนอะไรตัวนี้นะครับเป็นกำจัดหนอนนะครับ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ประจำนะครับสำหรับยาตัวนี้นะครับ ใช้เฉพาะหนอนลงเท่านั้น หรือระยะแตงอ่อนนะครับสำหรับเราจะแนะนำตัวนี้นะครับ แล้วก็ หาซื้อร้านตามร้านค้าทั่วไปนะครับ และอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นปัสโก้นะครับเป็นปัสโก้นะครับ อันนี้เราก็ใช้ประจำนะครับสำหรับปัสโก้นะครับใช้ดีนะครับ ก็อ่านดูเลยนะครับนะครับนี่ นี่นะครับ เราจะใช้ประจำนะครับอันนี้ ยาปัสโก้นี้ สารเป็นสารกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงนะครับตัวนี้ สำหรับเพลี้ยไฟไรแดงนะครับ อันนี้ก็ใช้ประจำเลยนะครับนี่ใช้ใช้ประจำเลยนะครับตั้งแต่ปลูก ต้นอ่อนจนจนจนแตงอายุได้ประมาณ สี่สิบ วันถึงห้าสิบวันนะครับเราก็กะกะเอานะครับเราอยากทิ้งยาเร็วหรือทิ้งยาช้าก็แล้วแต่เราจะฉีดนะครับตัวนี้ถ้าอยากทิ้งเร็วหน่อยก็ ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องฉีดจนเก็บเกี่ยวนะครับเดี๋ยวอันตราย อันนี้ก็ เมทาเล็กซิลนะครับ นะครับดู นะครับอันนี้เป็น ยา สารป้องกัน โรคพืชนะครับหรือเชื้อรานะครับตัวนี้เป็นยาป้องกันเชื้อรานะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ ฉีด ฉีดที่ไรก็ต้องผสมทุกครั้งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ฉีด ฉีดยาที่ไรเราก็ต้องผสมทุกครั้ง แล้วก็ไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับก็เป็นไอ้สารจับใบไม่เราไม่ใช้ราคาของแพงนะเราจะใช้ราคาถูกๆนะครับราคา ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับ ประมาณเป็นลิตรนะครับตัวนี้ เราไม่ใช่ของแพงนะครับ หาซื้อยี่ห้อไหนก็ได้นะครับสำหรับสารจับใบแล้วแต่เราชอบนะครับ ชอบของแพงเราก็ซื้อของแพงนะครับสำหรับสารจับใบชอบของถูกเราก็ซื้อของถูกนะครับ แต่เราจะใช้ของถูกนะครับสำหรับไร่ของเรา อันนี้ เป็นฮอร์โมน นะครับ เป็นฮอร์โมนที่ทำขึ้นมาเองนะครับอันนี้ก็เต็มขวดนี้ที่เห็นนี้นะครับก็ประมาณ หนึ่งลิตร เกือบสองลิตรนะครับเท่ากับสองลิตรนะครับมันก็อีกขาดไม่ อีกไม่กี่มิลลิลิตรก็จะถึงสองลิตรนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ เราจะใช้ประจำสำหรับสวนของเราเราจะไม่ใช้ฮอร์โมนตัวอื่นนะครับ เพราะว่า ฮอร์โมนตัวนี้เราผลิตตั้งใจจะผลิตขึ้นมาเพื่อบำรุงใบ ทำทั้งบำรุง ลูกทำให้แตงหวานนะครับ ตัวนี้บำรุงทั้งทุกอย่างทั้งบำรุงดอกทั้งบำรุงอะไรทุกอย่างนะครับตัวนี้สำหรับแตงโมนะครับ สำหรับถ้าปลูกพวกแตงถั่วก็บำรุงทำให้ถั่วกรอบแตงกวาก็เหมือนกันนะครับทำให้แตงกรอบเหมือนกันหวานมีรสชาติหวานนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับจะทำให้แตงโมออกมารสชาติดีและหวานกรอบนะครับตัวนี้สำหรับฮอร์โมนที่เรา ทำขึ้นมาเองนะครับ ดูครับเป็นสีอย่างนี้นะครับนี่ เอาขึ้นมาทำขึ้นมาเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับสำหรับฮอร์โมนขึ้นทำเองนะครับถ้าใครใช้ฮอร์โมนของแล้วเราแล้วถ้าเอาฮอร์โมนฮอร์โมนของเราไปนะครับเราอยากจะให้ใช้ของเราอย่างเดียวไม่ต้องใช้ฮอร์โมนอย่างอื่นนะครับลองทดลองของเราดูก่อนว่าของเราดีไหมนะครับ ถ้าดีดีไม่ดียังไงก็ทักมาได้มานี้ได้นะครับเราอยากจะให้ลองทดลองใช้ของเราก่อนนะครับเพราะว่าเราใช้ประจำมาหลายปีแล้วนะครับฮอร์โมนตัวนี้ฮอร์โมนที่เราขึ้นทำขึ้นมาเองนะครับ เรา ใช้ทดลองใช้กับแปลงของเรามาก็หลายปีแล้วก็ได้ผลประสบผลสำเร็จนะครับ ทำให้แตงโมก็ลูกออกมาดก เวลารสชาติของแตงโมก็จะหวานกรอบ หวานแล้วอยากให้เรากินอีกนะครับแตงโมนะครับ แตงโมของเราก็ แตงโมของไร่แสนสุขนี่ก็ขึ้นชื่ออยู่นะครับถ้าในเขตตำบลของเรานะครับตำบลสะไบจิกนะครับถ้าปลูกนี่ขายแทบจะไม่พอกันเลยครับ ไม่พอกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ อยากจะให้เพื่อนๆลองเอาไปทดลองดูก่อนนะครับยังไงก็ติดต่อมาสอบถามได้นะครับสำหรับ แค่นี้นะครับของเราไม่มีอะไรมากนะครับแต่จะมีอีกหนึ่งตัวที่เราไม่ได้เอามานะครับยายืดยายายืดนี้ก็ใช้เฉพาะช่วงตัดยอดเสร็จก็ เราก็ใช้ช่วงระยะหนึ่งนะครับประมาณหลอดหรือสองหลอดเราก็เลิกใช้เลยนะครับสำหรับยายืดเพราะว่ามันแพงนะครับหลอดเล็กนิดเดียวหลอดเท่านี้ก้อยถ้าเคยเคยเห็นคลิปของเราก็จะประมาณนี้ก้อยนะครับ แต่แต่ละพื้นที่ยายืดก็จะไม่เหมือนกันเราหาซื้อตามตลาด ร้านค้าทั่วไปก็ได้นะครับ ตรงไหนที่มีร้านขายยา เคมีหรือพวกอะไรก็สอบถามเขาดูว่ามียายืดไหมอะไรแค่นี้นะครับเราก็ไม่บอกไม่รู้ว่าจะยาชื่ออะไรเหมือนกันนะครับเราก็เราก็ไปถามซื้อตามร้านค้าเราก็บอกว่ายายืดเขาก็จัดยาตัวนี้มาให้นะครับของเราจะเป็นหลอดและเป็นเกล็ดๆนะครับเป็นหลอดเล็กๆนะครับ ก็ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับต้นแตงที่ไม่เดิน ยอดอุดยอดตันก็ว่าไปนะครับแต่ยายืดช่วยได้นะครับก็ผสมกับพวกเคมีที่เราแนะนำมาเมื่อกี้นี้ครับก็มียากำจัดหนอนแล้วก็ สังกะสี นะครับที่เราใช้ประจำจริงๆเลยเลยนะครับถ้าอากาศร้อนๆนะครับบางทีสังกะสีเราก็ไม่ใช้นะครับบางทีเราจะใช้เฉพาะปัสโก้แล้วก็ยากำจัดหนอนแล้วก็สารจับใบแล้วก็เชื้อราเราใช้แค่นี้เองนะครับ อย่างอื่นเราก็ไม่ได้ซื้อมาใช้นะครับเราใช้แค่นี้เอง นะครับแต่บางคนเราก็เห็นเขาใช้ยาเยอะอยู่นะครับ ถ้าเราประหยัดยาประหยัดอะไรได้เราก็จะประหยัดต้นทุนของตัวเองนะครับ ประหยัดต้นทุนในการ ปลูกแตงโมนะครับ แค่นี้นะครับยังไงก็ ฝาก ติดตามของเราด้วยนะครับฝากติดตามช่องของเรา ช่องสมชายไร่แสนสุขนะครับดูครับ แตงโมของเรานี่ ยิ่งปลูกแต่ที่เดิมๆนะครับไม่เคยปลูกที่ไหนมาก่อนเลย ไม่เคยไม่ใช่พูดผิดนะครับพูดผิดเราปลูกแต่ที่เดิมๆ นะครับ ปลูกมาหลายปีแล้วตรงนี้นะครับถ้าใครเคยติดตามคลิปของเรานะครับ เราเพิ่งทำคลิปมาได้ สองถึงสาม ปีนะครับเราปลูก ตามจริงเราปลูกก่อนหน้านั้นนะครับเราช่วงระยะเราปลูกแรกๆเราเป็นการทดลองนะครับ ทดลองทั้งใช้เคมีทั้งไม่ใช้เคมีแล้วแต่ก่อนนั้นนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็ถ้าว่าไม่ใช้เคมีเลยก็ไม่ได้นะครับ แต่ก็เราก็ ก็ต้องใช้บ้างนะครับ ใช้บ้างนะครับงั้นแตงโมก็เวลา พวก แมลงอะไรมาจับแตงบางทีเราก็แก้ไขไม่ทันนะครับเราถ้าเราใช้แบบชีวภาพนะครับ ชีวภาพผมก็เคยใช้ผลสำเร็จนะครับ แต่ก็ มาปีนี้ก็เสียหายก็ไม่อยากจะให้มันเสียหายนะครับเนาะเพราะว่าเราปลูกแตงไปแล้วเราก็อยากได้ผลผลิตนะครับ เราก็ยังไงก็ต้องพึ่งเคมีบ้างแต่เราก็ต้อง เวลาเราจะก่อนจะเก็บเกี่ยวเราก็ทิ้งยานานๆหน่อยนะครับ ก็อย่าอย่าทิ้ง อย่าอย่าฉีดพ่นจนถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ